เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกระจกเขา ไหนไหนมึงตัดใหม่ดิ ตัดอย่างเงี้ย ของใครโดนกระจกเขาอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ยกเข้าไปนี่นี่เอาตัดใหม่ดิตัดอยู่ที่เดิมเนี่ย ยกสูงขึ้นเลย เออขึ้นข้างบนน่ะนะเห็นไหมน่ะ เออจำไว้นะน้องๆ เฮ้ยปิดหน้าปิดตาตัดอย่างเงี้ย มาทำงานหรือมาเพิ่มงาน ฮะ มาทำงานหรือเพิ่มงาน
ทำงานครับ
ตัดมึงก็ต้องดูด้วยตัดแบบไหนที่ไม่โดนอ่ะโดนไม่โดนสอนก็จำด้วย มาตัดกระจกเขาเสียหายเท่าไหร่นี่ถ้าเกิดโดนอ่ะเห็นไหมล่ะ ตัดใหม่ดูดิ ตัดใหม่ ถ้าขึ้นไปไหนอ่ะตัดถึงเจ็ดยกสูงขึ้นไปมันจะไม่โดนไหนลองตัดลงนี้ไหนลองตัดลงดูตัดลงไหมที่ตอนที่มันโดนอ่ะ มันก็โดนกระจกเขาหน่อยเห็นไหม ของง่ายๆอย่าทำยากเลยเปิดหน้าดูหน้าหล่อๆดิ สอนเขาหน่อยสอนเขาหน่อยจะได้จำไว้สอนเขาหน่อย อันนี้นะครับเวลาติดตั้งงานข้างนอกนะ ติดตั้งงานข้างนอกจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าน้องๆอ่ะไม่มีประสบการณ์เวลาตัดต้องดูด้วยนะ ถ้าไม่ดูก็จะโดนกระจกโดนกระจกลูกค้าได้เปลี่ยนกระจกให้เขาอีกนี่นะดูจำได้ไหม FC จำได้ไหมนี่คนเนี้ย ไอเขาชื่อจริงเขาชื่อไอ้เจ้าปัญหา ทำอะไรก็มีปัญหาตลอดนะคนนี้แหละนะจำไว้ด้วยนะครับ FC นะโอเควันนี้มาติดตั้งนอกนะครับ